พี่แชมป์กับเรื่องาที่มันเกิดขึ้นที่กยทานมามันคือยังไที่ตัดเรื่องเรื่องคดีที่อบสบเอก่อนอื่นผมขอชี้แจงก่อนเพราะว่ากลัวคนเข้าใจผิดคือเรื่องนี้กับเรื่องที่คุณพ่อเคยถชนนะครับในอดีตที่ผ่านมาคนละเรื่องเลยนะครับผมเป็นเป็นคนละเรื่องกันไม่เกี่ยวกันเลยครับผมก็ตอนนี้คือคุณพ่อผมป่วยเป็นมะเร็งครับคบผมระยะสุดท้ายครับใช่ใช่ครับผมผมก็ค่อนข้างค่อนข้างเครียดนิดนึงครับช่วงนี้ครับผม ผมก็เลยต้องต้องขายสิ่งที่แบบเรารักครับครับเพื่อเอาเงินมามาเตรียมไว้เพื่อจะรักษาพุณพ่อครับอันนี้เป็นตัวตรวจเจอตอนไหนครับตรวจเจอคือตอนแรกอ่ะพุ่พ่อปวดหลังครับปวดหลังบริเวณบริเวณคอแล้วก็ ปวดมาเรื่อยๆครับแต่ว่าไม่หนักมากแล้วอยู่อ่ะมันเหมือนแบบอยู่ๆก็หนักมากขึ้นมาเลยครับใช่ก็เลยไปตรวจจะไปผ่าที่ว่าเป็นกระดูกทับเส้นประมาณนี้ครับแล้วก็มาตรวจละเอียดที่โรงพยาบาลครับครับผมแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าคุณพ่อมีก้อนเนื้อที่ปอดครับผมแล้วก็ไปเจาะก,ก้อนเนื้อไปตรวจตามสเต็ปนะครับแล้วก็ได้ได้ผลว่าคุณพ่อเป็นมะเร็ง ก็คือตอนนี้มาเรงก็อยู่ในท่านไม่เรียกว่าขั้นสุดท้ายดีกว่าเรียกว่าขั้นลุกลามครับแพร่กระจายเป็นมะเรงที่ปอดครับมะเรงที่ปอดแล้วก็แพร่กระจายไปที่ที่บริเวณกระดูกปอดก็เลยทําให้ปวดมากครับที่ระดับจากอุิเหตุที่แล้วจนมาผรเจอมะเรงมาหลายปีครั้งที่แล้วอุบัติเหตุตอนปลายปี2020แล้วก็เพิ่งตรวจเจอก็คือต้นปีที่ผ่านมา ปี2024เนีครับนาะประมาณสามปีมก็เออไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอกว่าันาอต็อนนตอย,อย่างไรกตอนนี้ก็คืออยู่ที่ขั้นตัดสินใจครับว่าว่าคพ่อจะรักษาต่อเพราะว่า บางวันคุณพ่อก็ใจสู้ก็แบบเออเราจะยอมไม่ได้นะครับผมก็ลุกขึ้นมาทานข้าวแล้วก็เดินเล่นสวนหน้าบ้าน,นครับเพราะว่าบางวันก็คือค่อนข้างค่อนข้างห่อเหี่ยวผมก็คือนอนทั้งวันแล้วก็ไม่ค่อยทานข้าวอ,นนาอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีครับคึ่ตอนนี้คือแชมป์ดี คือตอนเนี้ยคุณพ่อผลตรวจเลือดมาครับก็คือร่างกายยังแบบไม่แข็งแรงพอที่จะให้ฮีโมร์มใช่ใช่ก็ก็ต้องก็ต้องให้คุณพ่อทานข้าวเยอะประมาณสัปดาห์ลงสัปดาห์แล้วไปตรวจใหม่ครับแต่ทีเนี้ยอ้าทีนะครับแต่ทีเนี้ยผมก็อยู่ที่การตองตังค์ของคุณพ่อเพราะว่าเขาปวดมากจริงๆแบบปวดจนแบบต้องให้มอร์ฟีนที่เป็นเม็ดครับแล้ว ผ่านไปแป๊บหนึ่งแล้วยังไม่หายก็ต้องให้มอร์ฟีที่เป็นน้าที่ส่วนของคนรอบหน้ากำลังใจได้กันยังไงบ้างคุณพ่อดูแลกับครอบครัวอย่างครับก็ก็เอ่อก็พยายามเวลาเข้าบ้านก็เราก็ทำตัวเหมือนเดิมก็พยายามแบบกระตุ้นนะครับกระตุ้นตัวเองให้แบบกระปี้กระเป๋าแล้วก็แบบสดใสอะพี่แล้วพี่ผักมนี่พี่สาวสองคนทั้งสองคนก็ทำเหมือนกันครับแล้วก็พยายามเออหาวิธีการต่าง ชอสวนชอบขับรถชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามพาเขาไปนั่งรถเล่น ทั้งนั้นน่ะก็ต้องอยู่ที่ร่างก,กายแล้วก็จิใจลุงพอ่อว่าเขาพร้อมไหมแต่คือยาตัวเนี้ยตอนหนึ่งโดสมันมันสูงมากพี่ถ้าจจะจัดต่อโดสมันสูงมากซึ่งซึ่งต้องใช้แบบเป็นคอร์สเลยครับครับผมก็เลยต้องเตรียมทุกอย่างไว้ก่อนซึ่ง,งพอประมาณคร่าๆเะคะประมาณหกหลักตอนหนึ่งเข็มอะครับตอหนึ่งเข็ม,มหกหลักครับพี่ซึ่งต้องใช้กี่เข็ม เอออันนี้หมอเองไม่บอกครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าคือผมมีรุ่นพี่ที่เป็นหมอเขาบอกว่าผมเตรียมไม่เลยใช้เตรียมพร้อไมไว้เลยดีกว่าทีนี้ในส่วนคดีของพ่อคือจบไปแล้วใช่ไหมคดีที่อุบัติเหตุเมื่อปี2020จบแล้วนะครับคือกรณีได้จ่ายค่าชดเชยอะไรตามศา,มสามลสั่งอะไรใช่ใช่ครับทุกอย่างคือจบแล้วเขารับผิดชอบทุกอย่างนะครับแต่ทีนี้คดีไหนที่แคนซ้งฟ้องไปอันนี้คือยังไงอันนี้คือเป็นเขาผิดสัญญาปฏิกัตินอนยอมความครับอ่าใช่ครับแล้วผมก็ ทวงทวงทวงครับแล้วเขาก็เหมือนกับผัดไปเรื่อยครับก็เลยเออก็เลยมีการทําสัญญาเป็นอิปนอมยอมความขึ้นมาครับทางเขานะครับแล้วก็เขาก็มีการเซ็นสัญญาเปน็ปนอิปนอมยอมความครับแล้วทีนี้พอเซ็นปั๊บเขาก็ยังไม่มีการจ่ายเงินมาตามสัญญา <_ d> um> ครับ <_ d> um> ครับคุใช่ผมก็เลยปรึกษาที่นายตั้งครับคุอ่าขอถามนะคะระยะเวลาที่ที่ ครผมควมมาหลายเดือนเหมือนกันครับมาหลายเดือนเหมือนกันพวมาสักพักเลยครับนานๆเป็นๆ<ม>ไม่อยากตัวเลขลงค่ะตัวเลขเจ็ดหลักครับ<ม><ม>ซึ่งมันเป็นเงินก้อนที่เราต้องใช้ทิๆิใช่ครับซึ่งมันเป็นเงินก้อนที่แบบคือบ้านผมมาต้องบอกก่อนว่ามีคนแก่อยู่หลายคนที่ครัมีคุณยายครับคุณแม่ครับคุณพ่อตองนี้คุณแม่ก็เหมือนกับไปตรวจร่างกายครับแล้วก็เจอก้อนเนื้อในต่อีกคนเมื่อ เมือ่อประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมาก็กำลังเจาะก้อกนเนืน้อนี้แล้วก็ตรวจว่าเป็นหรือเปล่าเพราะว่าคุณแม่ผมเป็นครูครับแล้วก็ใช้ช็อปมาทั้งชีวิตแต่หาแขกไดบ โพสเลยครับพี่คืนเงินผมเลยครับคือผมมีเรื่องต้องใช้เงินจริงๆครับคือถ้าถ้าคุณแม่ผมตรวจเจออีกคนหนึ่งมันก็มันก็ต้องเตรียมมาเยอะคืซึ่งขอบตอนนี้ภาวะกันที่บ้านเป็นยังไงบ้างตอนนี้ที่บ้านก็ถ้าถามว่าโอเคไหมผมก็ยังมีงานอยู่ครับก็ก็ตอนนี้ก็ยังแบบ ที่มันต้องใช้เป็นก้อนใหญ่ๆขึ้นมเราก็ไม่พอใช่ครับก็คงต้องต้องต้องขายได้อย่สามพี่น้องจะต้องคุยะครับว่าการสื่อแรมก็เป็นสาวๆเสาหลักเป็นผู้ชายที่แข็งแรงที่สุดมันต้องคุยต้องให้กำลังใจพี่สาวสองคนเออก็เป็นการกระทำมากกว่าก็แบบเออก็บอกว่าคือก็บอกว่าพวกเองต้องจะเปลี่ยนเองเองกับเราเงี้ยครับพวกเองต้องห้าม ห้ามดาวให้พ่อเห็นเออห้ามแบบห้ามซึมห้ามอะไรนะครับทุกอย่างให้มันปกติครับผมแล้วก็แล้วก็คุยกันมากขึ้นกอดกันมากขึ้นทำให้กำลังใจมากขึ้นั้งมีต่างทะเลมาช่วงที่ผ่านอีกสามสี่ปีที่ผ่านมามันเจอตเรื่องรงันมันถามถามพี่ผมถามตัวเองบ่อยมากว่าหลังโควิดมาทำไมแบบทำไมชีวิตเล่นผมแรงจังตั้งแต่ ตั้งแต่พ่อผมรถชน <lat. S 1> แล้วก็มาคุณยายผมล้มขาหักม <Quiz. S 1> มีคุณยายสองคนครับผมลแล้วผมล้มขาหักคนหนึ่งคนและคนก็ก็จากไปสองปีที่แล้วครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาแบบคุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งตอนนี้คุณแกกม่ก็กําลังรุ้นอยู่ว่าเป็นหรือเปล่าถ้าสามสี่ปีนี่คือห้าหกเดือน mm hmm. ไหมทุกครทีร่ทําให้เราดูตื่นมันให้กำลังใจดียืนมันที่ยัง ก็คนที่บ้านนี่แหละครับคนที่บ้านผมโชคดีที่ว่าครอบครัวผมค่อนข้างแบบค่อนข้างสามัคคีมากครับทั้งทั้งพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ฝั่งญาติฝั่งแม่ญาติฝั่งพ่อทุกคนจะสามัคคีหมดเลยครับทุกคนก็กับค่อนข้างกำลังใจกันทุกครั้งที่เข้าบ้านมันจะต้องบอกเลยเพราะว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยเหนื่อยมาจากอะไรมาจากงานแต่พอเปิดประตูเข้าบ้านไปคือมันจะต้องแบบพูดตัวเองครับคือมันเป็นนี้เลยพี่หนูก็เดินเข้าบ้านจอดรถปั๊บ มันจะไม่ได้ลงรถเลยที่มันต้องแบบพุ่งหนึ่งทีใช่ต้องพุ่งหนึ่งทีแบบหนักๆเลยครับแล้วก็บอกตัวเองว่าข้ามดาวเด็ดขาดแล้วเขับบางแล้วก็เอ๊ทอย่างปกติแสดงว่าก่อนที่ลงจากรถมันต้องเป็นเงมีรถไมดีหรือเปโอ้โหบางทีก็ขับรถไฟก็มีครับางทีเออเล่นละครและสมาธิพเพราะว่ามันเป็นใช่มันกังวลครับคือบ้านผมมีกล้องวงจรปิด ดูทั้งวันไม่ไม่ไม่เล่งอันเป็นไงแต่แเราเข้มแข็งยังไหวอยู่ไหวไหวพี่ไหวไม่ไหวไม่ได้ไม่ไหวใช่ครับไม่ไหวไม่ได้ไม่ไหวไม่ได้ขอบคุณครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณครับ Welcome to Star Society